สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Nampan game Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำปั่นจะมาแข่งสปินเนอร์ แต่เราก็มีโคโจชินบุแล้วนะ แล้วก็สปินเนอร์นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะแข่งกับใคร อืม น้ำปั่นขอนึกสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเราเราได้ไอเดียแล้วค่ะ แขกรับเชิญหายไปไหนอะเรียกออกมาสิคะ บินมาแล้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกระเป๋าค่ะ จะมาแข่งสปินเนอร์ค่ะ โอเคนะน้องกระเป๋า เราแข่งกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกันเลยค่ะ น้ำปั่น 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 เออ น้ำปั่นพร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสปินเนอร์ แล้วก็ที่จับเวลาค่ะ เดี๋ยวน้องกระเป๋าพี่ขอเริ่มก่อนนะ โอเคค่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ
กดหยุดลูก หนึ่งนาทีสิบเก้าวิค่ะของน้ำปั่น
โอเคค่ะ เยอะไหมอ่ะ
<laughs> เยอะสิ
โอเคนะคะ รอบนี้คือรอบของน้องกระเป๋าค่ะ ให้พี่หมุนไอ้ได้มันขี้โกงนะน้องกระเป๋า โอเค เก่งมาก หยุด
เฮ้ย
นี่นะคะน้องกระเป๋าชนะ น้องนี่ได้เยอะกว่าเรานะคะ นี่นะคะ น้องปั่นเป็นฝ่ายแพ้ และน้องกระเป๋าเป็นฝ่ายชนะ ให้ไฟว์หน่อยสิ แล้วก็นี่เห็นแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่เกม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ คลิปหน้าน้ำปั่นจะถ่ายอะไร โปรดติดตามตอนต่อไป เย้ สำหรับวันนี้น้ำปั่นขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Don't forget to like and share and subscribe and bell ring ring. Goodbye.